คำเตือนคลิปนี้เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างหยาบคายและใช้ภาษาที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำอ่าเกือบลืม และดูคลิปจบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย จะได้รู้ว่ามันเลวร้ายขนาดไหน เอาละไปชมคลิปได้แล้ว ตกบ้าเมื่อกี้พี่อะไรสะกิดอะไรกูเนี่ยเอาเอาเอาไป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 นี่นี่นี่
เฮ้ยดึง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 เลยดึงเลยดึงสิ
เฮ้ยมึงว่ามันจะตกได้ปลาฉลามเปล่าวะ
เฮ้ยถามกูเหรอกูจะไปรู้ได้ไงล่ะ
โอ้ยผมตกได้ปลาฉลามพี่ผมตกได้ปลาฉลาม
เอา เฮ้ยเสือกได้จริงด้วยเฮ้ย
เอารอเฮียอะไรไปช่วยมันสิวะไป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 
เอาไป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 
อุ้ยกูตกก็อดซิลล่าอยู่ไหมเนี่ยโอ้โห
ไตถอยเรือ
โอ้ โอ้ย
ใจเย็นๆสิมันตกก็อดซิลล่าอยู่
เออมึงไม่ต้องรีบก็ได้กูยังไหวอ่า
ไอ้ไตมึงถอยเรือเร็วๆสิ
เออกูถอยอยู่
Pit stop ภาคนรก <laughs> เรามาถึงพันท้ายแล้วแต่เรือก็ยังพังอยู่ดีทำไงดีอะ
เฮ้ยก็กูซ่อมให้มึงอยู่นี่ไงไอเอภัยพิบัติไง
อ่าไม่สนใจหรอกนะกูจะประกอบคัน
จะทำอะไรก็เรื่องของมึงแต่วันนี้กูจะต้องตกปลาได้เยอะอย่างแน่นอน <laughs>
แต่กูยังซ่อมเรือไม่เสร็จเลยอ่ะ
ก็ซ่อมไปสิวะ
โอ้ปากเก่งดีดิไอ้พวกกระจอก
นี่นะครับเราก็มาถึงแล้วโกเอ็กกำลังทำอะไรอยู่ครับผม
กูพวกเบ็ดอยู่มึงเห็นกูซักผ้าหรือไง
แล้วนี่ครับไต่โค้ดกำลังทำอะไรอยู่ครับผม
กูนั่งซ่อม จี พี เอส อยู่มึงคิดว่ากูขี่อยู่เหรอ
ตอนนี้ไต่เปลี่ยนชื่อผมแล้วนะครับกลายเป็นเอภัยพิบัตินะครับผม มาดีๆกับเขาไม่เป็นนะครับเจอปัญหาแล้วครับไต่เขาบอกถ้าเรารู้ปัญหาปัญหาจะถูกแก้ไปเกินครึ่ง
หืมปัญหาเหี้ยอะไรวะเฮ้ย
ใจเย็นๆ
โอ้ยแม่งเรือเป็นเหี้ยอะไรวะวะ อะไรเนี่ย เรือสตาร์ทไม่ติดวะเพื่อน
<laughs>
เฮ้ยเหนื่อยจริงกู
นี่ฟ้าสว่างแล้วเขาออกแซงหน้าเราไปแล้ว ลำนี้คุ้นๆนะครับเหมือนเราเคยไปเจอข้างนอกแล้ว ต้นต้นเรือเป็นอะไรอ่ะ
เรือสตาร์ทไม่ติดเว้ย
ต้นเรือเป็นอะไรอ่ะ จี พี เอส เสียครับ
เรือสตาร์ทไม่ติดเว้ยสัตว์
นี่นี่นี่
เฮ้ยมึงถ่ายกูหาพ่อมึงไง
นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่พันท้ายนะครับผม เป็นอยู่ในเขตพระรามสองแหละว่ากันง่ายๆขับรถนิดเดียวนะครับผมก็ยังมีเรือเร็วแบบนี้หลายลำพอสมควร
ภัยกันที่ไหนดี
ถามไม่ดีบอกสิเราจะไปล่าฉลามกัน
ก็ออกไปตกปลา ด้วยกันเนี่ยแหละเดี๋ยวก็ออกไปเจอกันข้างนอกนะครับ
แล้วก่อนอื่นถ้าแกยังไม่หุบปากแกจะได้เป็นเหยื่อฉลามเว้ย
มาแล้วครับซัดแล้วครับ
โอ้ไม่นะริก
ซึม
โอ้ยแม่งเหี้ยอะไรวะโอ้
ซึม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรือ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 เฮ้ย
กูมาช่วย
ซึม
เฮ้ยเรือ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 เฮ้ยจับให้กูหน่อยจับให้กูหน่อย
แล้วแป๊บนึงกูจับให้อยู่แป๊บแป๊บแป๊บกูจับให้ละอ่
โอ้ยหัวจะ
ซึม
า
ทิ่มแล้วเนี่ยโอ้
ซึม
สุดยอดไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไม่มีบอร์ด
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
กูนั่งนิ่ง
เล็กของ Channel
เล็กหง Channel นะครับผม
ๆพระเจ้ามึงเงียบๆไม่มีบอร์ด
เอเล็กหงข้าวต้มปลาครับผม
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกปลาทะเลกันอีกแล้ว
เงียบ
โอ้ปลาทะเลเหรอครับ
กับไต่โค้ดนี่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 ไต่โค้ดนะครับผม
กูเงียบ
โอ้
วันนี้ไต่โค้ดพามาตกปลาอะไรครับผม
เรื่องของกูไอ้สลัดผัก
แม่งมาถามเยอะจังเลยเนี่ย
อ่านี่แนะนำนี่เอ็กนะครับผมเดี๋ยวให้เอ็กแนะนำนะครับ
อ่ากูมีบอลแล้วอ่าโยนขี้กูอีกมืออ่ะนี่อันนั้นมันก็ได้เนี่ยคือลอกนะเอาไปตกปลานะหมุนอย่างนี้นะมึงเข้าใจไหมอ่าตรงนี้ก็เป็นเออเป็นเป็นอะไรสักอย่างก็เป็นเช่นเป็นเช่นมึงดูมึงดูนี่มีปลาตรงนี้ด้วยเห็นไหมนี่นี่เอาไว้ให้ปลาแดกเข้าใจเปล่า
ทำไมแคสเราถึงใช้ spin มากกว่า bait อะครับ
เออนั่นแหละโอ้ถามได้นี่นี่เราใช้สปินในการทำระยะไงโง่จริงๆเลย ตกปลาเมื่อกี้พี่อะไรสะกิดอะไรกูเนี่ยเอาเอาไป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 นี่นี่นี่
ใน เอามาก่อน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 ปลาขึ้นครับปลาขึ้นครับ
อ่ากูจะไปตกปลาข้างหน้านะ
ไม่รู้ว่าแต่เยอะมากอะ
เฮ้ยดึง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 เลยดึงเลยดึงสิ โอ้ย ได้ไหมเนี่ยได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยวมึงดูโปโปนี่นี่เหวี่ยงเบ็ดหนึ่งทีนี่นี่หมุนหมุนหมุนนี่มึงดูมึงดูนี่ปรับสายแป๊บนึงอ่าอ่าอ่ามึงดูมึงดูมึงดูนี่นี่นี่หมุนเห็นตรงนั้นไหมนี่มึงดูมึงดูมึงเห็นตรงนั้นไหมล่ะเออนั่นแหละตรงนั้นแหละ หมุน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 เออได้เปล่าวะนะโอ้ยถ่วงไม่ได้เลยแม่งเอ้ยแป๊บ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 น่าจะได้ละน่าจะได้ละ เอ้ยไหนมึงบอกปลาขึ้นว่ากูยังไม่เห็นปลาสักตัวเลยมึงนี่มันโกหกจริงๆเลยเอ้ยเอ้ยหมุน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 ได้เปล่าวะเนี่ยแม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้แล้วนี่นี่นี่ดูดูมึงดูนี่นี่มึงดูนี่เอ้ยมึงเห็นกูเล่าตรงนั้นไหมอ่ากูตกได้ละ
เฮ้ยตกได้ปลาเลยวะ
ไม่ต้องไปเสือกเขาไอ้เวรเอ้ย
มึงดูนี่อืม อืมยังเบ็ดอยู่เลยมึงดูดิเออนี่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  ไม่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 สูมกล้องให้ดูเลยเออเป็นไง อ่ามึงดูกูได้ตกแล้วเป็นไง
มามามาเดี๋ยวกูช่วยช้อนเลย เฮ้ย
นี่ไงไต่ช้อนขึ้นมาแล้วโอ้ยขอบคุณไต่มากๆเลยนะ อ่าเป็นไงล่ะกูเราตัวแรกล่ะ จริงสำเร็จแล้วไอ้น่าเกลียด
จริงพ่อมึงดิ
เฮ้ยอย่าดิอย่าเจิมอย่างนี้ดิ
มีกองด้วยเหรอ
มีกองด้วยเหรอติดอะไรวะ
ไม่มีเนี่ยหลังกองลองสะบัดดู
โอ้ยเบ็ดกูติดหินอีกแล้วเอาออกยากจังเลย
โอ้ยมึงนี่จริงๆเลยเดี๋ยวกูช่วยมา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 
โอ้ ใจดีจุงใบขอบคุณนะคะ
เฮ้ยมึงนี่จริงๆเลยไม่ช่วยยัดหาอะไรกูเลยเหมือนกูเนี่ยทำคนเดียวกูช่วยมึงตลอดอะไรติดหินก็ไม่รู้โอ้ยดึงๆมีแรงหน่อยมึงอะ เออนั่นแหละอย่างนั้น
กัดมาสี่ห้าทีแล้วเนี่ยเนี่ยวันนี้รู้สึกว่าปลากัดสี่ห้า
อะไรวะมันบ่นอะไรของมันวะเนี่ย
มันบ่นอะไรของมันวะ
ทีแล้วยังไม่โดนเลย
โอ้กูได้ปลาอีกแล้วมึงดูนี่สิ เอ้ยปลากูหลุดไปเนี่ย โอ้ระดับนี้แล้วปลาไม่โดนหรอกนี่นี่ดูดูดูหมุนต่อเออสบายใจจัง
อินซีมาแล้วกูยังผูกเบ็ดอยู่เลย
อ่าอ่าผูกต่อไปแล้วกัน
โอ้โหท่านเทพท่านเทพช่างตกเก่งอะไรขนาดนี้
อะไรใครเทพมึง โอ้ธรรมดานะจ๊ะน้องชายเอ
โอ้ยเท่ชะมัดเลยให้ผมเกี่ยวให้ท่านเถอะนะครับท่านเทพ
อ อ่าอ่าตามสบายเลยจ้ะน้องชาย
ไรน้องมึง
อ่าเมื่อกี้มึงว่าไงล่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับพี่เอาเฮ้ยปลาผมหลุดแล้วอะ
เอาให้มึงแกล้งกูปะเนี่ย
เกี่ยวน้ำเป็นไงครับ เฮ้ยตัวอะไรนะน้ำวะเฮ้ยเมกะโลดอนหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
โอ้สลาตันตัวเบลเลอร์เลย
เอ้ยไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มั่วมันหมุนมั่วไปหมดแล้ว
เอาฮึบ อืม
อืมมาดเข้มเป็นไงล่ะตัวที่สองแล้วหลายควาย
เฮ้ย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 
เจ็บเฮียอะไรของมันวะเนี่ย
อืมจับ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 
เฮ้ย
อะไรของมันวะจิบจิบอยู่ได้
โอ้ยโอ้ยสาวหนำสาวแหนมสาวแหนม
สาวแหนมเลยมึง
นี่ปลายังไม่ได้เลย โอ้ยเฮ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 ้ยอ้าวกิมูจิอืมอะ อะไรวะ อืม
ไม่รู้ดิกูตีแล้วมันไม่กินอ่ะ เดี๋ยวใช่แล้วกัน
คราวนี้แหละเราจะต้องตกปลาได้แน่นอนและเราก็จะตามไอเอ็กทันแล้วก็กลายเป็นที่หนึ่งในการตกปลาครั้งนี้เน้นๆเลย จึ๊บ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 เฮ้ย เออจึ๊บจึ๊บ เฮ้ย
ไอ้ไอ้มันได้ปลาว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเจอปลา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 
หลุด
เออเฮ้ยปลาปลาไปไหนวะ อ้าวเอ้ยอ้าวปลากู
อ่อน
เอ้าไม่ปลาหลุดมือตู
อ่าแกนี่มันกระจอกจริงๆเลยจะตามฉันอย่างนั้นเหรอไม่มีทางฉันหรอกเฮ้ไอ้กระจอก
เฮ
เอ้ย้อืมนี่เบ็ดหนึ่งที
ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยจุ๊บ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 นี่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 
แม่ข้า
โอ้โหนั่งจึ๊บกันทั้งวันเลยนะพวกแม่งเนี่ย
เหี้ยอะไรวะจับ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 
เฮ้ยมันมีคนได้ปลาว่ะ
เฮ้ยไหนวะโอ้ยถ้าไม่บอกว่าเสียงลอกกูนึกว่าเด็กแว้นขับผ่านนะเนี่ยมึงเอ้ย
ต้องรีบนั่นน่ะตั้งไว้เออเดี๋ยวพอมันหยุดแล้วพอมันหยุดเราม้วนเอ็มไม่มาถ่ายเขาล่ะ
โอ้โหผมตกปลาอยู่จะให้ถ่ายยังไงเล่าโอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยมึงว่ามันจะตกได้ปลาฉลามเปล่าวะ
เฮ้ยถามกูเหรอกูจะไปรู้ได้ไงล่ะ
โอ้ยผมตกได้ปลาฉลามพี่ผมตกได้ปลาฉลาม
เอาเอาเฮ้ยเสือกได้จริงด้วยเฮ้ย
เอารอเฮียอะไรไปช่วยมันสิวะไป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 
เอาไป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 
เฮ้ยไหนไหนดูซิปลาฉลามได้จริงหรือเปล่า
ไม่ใช่กลลอก
โอ้ยมันใหญ่มากเลยพี่มันใหญ่มากเลยโอ้โห
ไม่ใช่กำหน้าลอก อืมมาโอ้ย เบิ่ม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 
เฮ้ย
โอ้โห
แม่งเอ้ยปลาฉลามกี่กิโลวะเนี่ยโอ้เบิ่มเบิ่มเลยโอ้
อือหืออือหือ
เฮ้ย ดูมันคุ้นๆไม่น่าใช่ปลาฉลามแล้วนะเนี่ย มึงมั่วเปล่า
โอ้ไอ้ควายไอ้ฉลามพ่อมึงสินี่มันมาอีกนี่โอ้ตกใจหมดเลยน่าเกลียด
ดูผิดโทษทีครับพี่ <laughs> เขินเลยกู
นี่นะครับรู้สึกไงบ้างครับผม
เหมือนผมได้ปี้กับเมียครั้งแรกเลยครับ
นี่ครับมือใหม่สดสดซิงซิง
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณจริงๆนะครับ
อะไรวะใครเล่นชื่อกู เฮ้ยได้ปลาละ
มันได้
มันได้ปลาแล้วมันได้ปลา
ได้ปลาแล้ว
เฮ้ยสนใจกูหน่อย
เอ็นซีอีกตัวแล้วนะ
เออรู้แล้วตาไม่ได้บอดมึงเห็นเป็นจระเข้หรือไงล่ะ
เฮ้ยจระเข้มันปลาน้ำจืดไม่ใช่เหรอวะ
กูประชดไว้ เฮ้ยแกกะจะยิงออกไปดิ
ออกก็ได้ออก
เฮ้ยอย่างนั้นแหละ
โอ้อะไรวะ
ใหญ่จริงๆไอ้ตัวนี้
มากูตั้งท่ารอช้อน
มันจะช้อนแล้วมันจะช้อนแล้วมันจะขึ้นมาแล้วเว้ยช้อนแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวทีหลังเกือบบิดแม่งเลย เตรียมช้อนนะเว้ย
เออเจอใจกูได้เลย
อ้ายถึงคิวยกปลาแล้วใช่ไหมแป๊บนึงนะเออนี่ไงหนักเก้ากิโลหนักชิบหายเลย
เฮ้ยมึงเอามานี่เดี๋ยวกูใส่กล่องให้ อืมตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
อะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยอะไรของมันวะ
พี่ได้เต็มเลยนะครับ
เฮ้ยนั่นมาปลาเลยครับมึงเนี่ย
พี่โชว์หน่อยดิได้ปลาอะไร
สุด
โอ้หำกูยังใหญ่กว่าดูปลากูต่อดีกว่า
ตามมาหลอกหลอนถึงนี่
พี่อะไรกอยังได้อะโคตรเทพเลยอะ
ตายครับปลดปลาให้ผมเลยครับ
กูต้องใช้ตะขอไหม
พี่อะไรกอจูเนียร์
โอ้ยมึงนี่เซาซีกูจริงๆมามาเดี๋ยวปลดให้เอานี่ดูให้เต็มตานี่ เฮ้ย ดูนี่เขาอย่างนี้เขาทำกันอย่างนี้โอ้ย
ตัวใหญ่เอาไปทำยากกระทะที่บ้านไม่มี
เจ้าของร้านครับเขาตกตัวเล็กครับ
อะไรวะ
ได้กี่ตัวแล้วครับ
กูนั่งผูกเบ็ดให้มึงเนี่ย ภาระจริงๆมึงเนี่ย
อ้าวสัตว์ด่ากูภาระอีก
เออใจเย็นด้วยไอ้ทิศ
ดูดิปลาก็ไม่ได้ตกแล้วเขาโดนคนอื่นเขาเหยียดหยามอีก
โธ่ก็มึงกระจอกไงสู้เขาไม่ได้ก็ยังมาด่ากูอีก
คือคุณแย่งบัฟฟ้าผมไป
บ๊อบฟ้าเชี่ย
เฮ้ยกระจอกว่ะ
เอาไงคุณแย่งบัฟฟ้าผมไหมผมก็ชนะแล้วเนี่ย ไปไปตกปลาไปเสร็จแล้ว
เฮ้ยไม่สนใจพวกกระจอกที่ตกปลาไม่ได้ละ
โอ้โห
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออมึงยังไงมาช่วยกูหน่อยดิ
ยืนคันให้ลูกศิษย์แล้วครับ
โอ้โห โอ้ยโอ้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 ย โอ้ยกูตกก็อดซิลล่าอยู่ไหมเนี่ยโอ้โห
ไตถอยเรือ
ใจเย็นๆสิมันตกก็อดซิลล่าอยู่
เออมึงไม่ต้องรีบก็ได้กูยังไหว
ไอ้ไตมึงถอยเรือเร็วๆสิ
เออกูถอยอยู่
กูจะเอามึงขึ้นมาให้ได้
โอ้โห
ไม่นะไต
มึงตะโกนทำไมมึงช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ
อ้ากูเอาอยู่ไว้
เออเดี๋ยวกูจะไปเกี่ยวปลาให้
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมึงดูสิ เห็นหรือเปล่า
กูเห็นชัด
พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยแค่ตกปลากันเอง
เย้
โอ้ตกปลาไม่ได้เลย
ตกปลาไม่ได้งั้นเหรอเอานี่ไปใช้สิ
โอ้อะไรงั้นเหรอมันคืออะไรอ่ะ
มันก็คือไอเทมของพระเจ้าเอาไปใช้สิ
ใช้แล้วจะตกปลาได้ใช่ไหม
เอ่อก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ลองเอาไปใช้ดูก่อนแล้วกัน เอาละทีนี้ก็ไปตกปลาได้แล้ว
โอ้ว้าวโอ้ทะเลแสน
ยืนคันให้ลูกศิษย์แล้วครับยืนคันให้ลูกศิษย์แล้วครับยืนคันให้ลูกศิษย์แล้วครับ
เฮ้ยได้ปลาแล้ว
เฮ้ยมันได้ปลาแล้วว่ะ
ปลาปลาอะไร
ได้โบ
อะไร
สู้อยู่
แหมดีใจเป็นลิงเลยนะมึงโง่
คันให้ลูกศิษย์แล้วครับ
ข้าขอคารวะท่านเทพเอง
อ้าวไม่ต้องยอฉันหรอกนะ
ล้อเล่น
อ้าวเฮ้ย
พี่ไต่สุดหล่อครับช่วยเกี่ยวปลาให้ผมหน่อยดิ
เกี่ยวให้มึงใช่ไหมเนี่ยโอ้เออแป๊บนึง เฮ้ย อ้าวเฮ้ยมึงก็ได้อะ
โอ้ดูสิไต่ปลดล็อกตัวแรกได้แล้ว
แต่กูยังไม่ได้เลย
เริ่มดีเอ้ยคันนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยนี่
ไม่ต้องขายทิ้งแล้วนะลูกลูกอยู่กับพ่อได้แล้วนะลูก อาจจะเป็นเครื่องดีเซลก็ได้
นี่
สตาร์ทติดช้ากว่ารอบจะมาพอดีไต่ขึ้นฝั่ง
โอ้ item ของไอเอ็กนี่มันดีจริงๆเลยดูดิดูดิได้อีกแล้ว
อ่าเป็นไงล่ะพลังของเทพเจ้าทำให้แกได้ปลาเยอะเลยสินะ
<laughs> ได้เยอะเลย
ไอเทมอะไรของพวกมึงวะกูยังไม่เห็นรู้
มีปากมีเสียงได้แล้วนะครับ
มึงเป็นใครอะไต่
เอาไอเวรลืมกูละ
พวกได้ของดีและเหิมเกิม
เอ้าละไต่มึงได้กี่ตัวละ
ได้กี่ตัวบ้าอะไรกูเกี่ยวให้มึงอยู่เนี่ย
อ๋อ <laughs> ทำดีมากไต่
เป็นคนมามาตกปลานี่ว่าเห็นลูกค้าได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
ใจคอมึงจะไม่ให้กูตกเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่
เฮ้ยสักหมัดกับกูเปล่า
ไอ้ไอ้ใจเย็นด้วยไต่
ใจเย็นนะครับพี่ไต่
กูไม่ยงไม่เย็นมาแล้วเว้ย
เฮ้ยไต่ถ้ามึงไม่มีศรัทธาแล้วก็มึงจะตกปลาไม่ได้นะเว้ย
เออคือว่ากูมีนึกได้อย่างหนึ่งว่ะไต่
อะไรมึงนึกได้ว่าอะไร
พ่อมึงเนี่ยชื่อสมพงษ์ใช่ไหม
โอ้โห
สมพงษ์
เล่นพ่อกูละ
พ่อมึงชื่อสมพงษ์ใช่ไหมไต่กูรู้กูจำได้
ไปถามชื่อพ่อเขาอีก
ส่วนแม่มึงอะ
เอ้าแม่กูอีก
รู้สึกว่าจะชื่อสมศรี
มึงไม่ต้องมายุ่งกับชื่อพ่อแม่กูเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวกูเกี่ยวปลาให้
ไม่พอไป
เหี้ย
พอปลาเล็กอะ
ขอใหญ่
อ่ะมันใช้ได้ ฟุบฟึบสองครับผมมีปากมีเสียงกับเขาแล้วครับ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอาจ้ะ จ้างกูมาหลักร้อยเล่นหลักพัน
เอออย่างน้อยก็มีคนจ้างแล้ววะ กระจุกเฮ้ยหมดจังเลยมึงเนี่ย
รู้สึกมันได้อะไรเฮ้ยได้ปลาได้
อะไรอะไรมึงได้อะไร
ได้ปลา
โอ้โหทำไมบอกกูนึกว่าจระเข้เลยนะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ย ว้าได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วครับ อ่ามีความสุขจุงเบยอู้ตัวเป่งเลยครับ โอ้โหปลากระพงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้นี่มึงใช้ตาอะไรใช้ตูด
ตรงนั้นเลยตรงนั้นอ่าใช่เดี๋ยวกูช่วยช้อน
เนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่พี่สุดยอดเลย
เออไม่ต้องชมไม่ต้องชม
พี่ไต่
กูไม่ดีใจ
ขอบคุณครับ
อย่าชมอย่าชม
ที่พ่อชื่อสมพงษ์
เขาจะตามทันแล้วนะครับ
ตรงมาตามอะไร
เราก็ได้นะห้าก็ได้
ไม่คุยไม่คุย
อย่ายิงดิ
ไม่คุย
ทำให้เรามีกำลังใจในการตกนะครับผมอีกสองตัวครับผมเวลาเราเหลือเยอะ
แบ่งของให้ไต่มึงใช้ด้วย
รับทราบครับผม
โอ้โห
ดูเอาไว้นี่เทพไม่
ตามนะไม่ตามนะ
เทพไม่พึ่งใคร นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นเทพ
เยี่ยลู
ดูเอาไว้แล้วจดจำ
เทพเลย
ใครมันเป็นอะไรของมันวะอุ๊บเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเร่ง speed เร่ง speed โอ้ย
โอ้โหแข็งแกร่งยังกับเทพลงมาเกิดเลยครับพี่
โอ้ยผมใหญ่มากเฮ้ย
โอ้โหตะโกนขนาดนี้นึกว่าตกก็อดซิลล่าเลย
โอ้โหทรงพลังมากเลยครับพี่โคตรแข็งแกร่งเลย
โอ้ยจริงๆ
แม่งก็บ่นอยู่นั่นแหละโอ้ย
เรื่องของกู
เฮ้ย
ดูด้วยดูด้วยเฮ้ย
โอ้โหมึงเป็นนักเยอะทีมชาติหรือไงเนี่ย
ดึงแกขึ้นมาเอง
ดึงขึ้นมาเลยพี่ดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลย
โอ้โหตะโกนทำไมเนี่ยกูเจ็บหูโอ้ย
โอ้นิดหน่อยก็ไม่ได้
อ้าวแม่งไปทะเลาะกันเองแล้วโอ้ย
แล้วมึงจะเอากับกูไหมล่ะ
ขอโทษครับพี่ผมตกปลาต่อแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปฟังมันพี่เดี๋ยวผมจะช้อนปลาให้พี่เองมามาเออเล็งมาดิ
ใครตบกูวะ
เฮ้ยโอ้ มึงตกได้เยอะจังวะทำไมกูยังตกไม่ได้เลยเนี่ย
เพราะกูได้ item จากพระเจ้ามายังไงล่ะ
เฮ้ยอะไรนะมึงได้มาแล้วไอ้นั่นน่ะ
ใช่แล้วแกลองเอาไปใช้ดูสิ
ว้าวแบบนี้กูต้องตกได้นะ
เจ็บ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 อ๋อยังยังเจ็บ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 
โอ้โหเจ็บอีกแล้วนะมึงเจ็บทั้งวันเลย
กูรู้สึกแปลกๆอ่ะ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 
เฮ้ยไอ้อะไรของมันวะ
โอ้
เฮ้ยกูได้แล้วเว้ยโอ้ย
ไปได้แล้วครับ
โอ้ยได้แล้วเว้ยเป็นไงล่ะ
ไอ้ยะ
แม่โคตรเทพ
จริงๆเราต้องย้ายหมายตั้งแต่ประมาณสิบโมงนะครับสิบเอ็ดโมงเลยน้ำเช้าไปแล้วนะครับแต่เหลือคนสุดท้ายเนี่ยครับปลดล็อก skill ครับผมเออก็เลยต้องคู่ซีอยู่เกือบเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้แล้วเราจะได้ไปตกกุเลากันสักทีนะครับผม
เฮ้ย
โอ้ยไม่ไม่พอใจเอาคันเบ็ดฟาดเรือเลยครับผม
หัวร้อน
กอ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 ก
กออะไร
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออ
อยู่ตรงเอ็กขอขอขอตะขอหน่อย
อ้าวได้เพื่อนได้ได้อืมเอาไป ปลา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 
นี่เวฟเท่าไหร่ครับผม
อืมไม่รู้เหมือนกันว่ะ
โอ้ยเน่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 
โอ้ยกูยังไม่รู้เลยว่าเวฟอะไรเฮ้ยอืมอืมอืมลิซาดอนมาลิซาดอนมา
เอาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้กูหาตั้งนานหาไม่เจอเลยลิซาดอนอะไรมึงเนี่ย
อย่างนี้ต้องเป็นเมกาโลดอนแน่ๆเมกาโลดอน กูได้เมกาโลดอนใช่ไหมใช่ไหม อืมโอ้มันหนักมากมันหนักมากโอ้
อ่ามาแล้วมาแล้วขึ้นมาดูนะครับอินทรีตาบอดหรือเปล่านะครับ
โอ้มันเกี่ยวอะไรมึงแล้วมานี่
เมกาโลดอน
เฮ้ย
เอ้า
ใหญ่สุดวะเนี่ย
ไม่ใช่นี่หว่าโอ้ยตาย
หัวหน้าฝูงครับผมโอ้ยนี่นะครับก็ได้ตัวที่เท่าไหร่ละ
ตัวที่สองครับพี่ เออ
กระไดมึงต้องข้ามไปข้างหน้าเลย
ครับครับครับ
อ่านี่ดูก็ได้เหมือนกันนี่ดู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 
ขึ้นยังขึ้นยังใครขึ้นก่อนครับ
จะไม่รู้มึงไหมล่ะ
โอ้โหวันวันรู้จะหาอะไรมั้งเนี่ย
อะไรใครขึ้นก่อนกู
โอ้ผมเองครับพี่ผมกำลังจะขึ้นแล้วถึงหน้าที่กูแล้วดูดิครับ
โอ้โห
ว้าว
นี่มาด้านนี้มาด้านนี้ไต่ไปทำไมข้างหลังมันมาข้างหน้าไต่มาทำไมข้างหน้ามันไปข้างหลังแล้ว
อะไรไปข้างหน้าไปข้างหลังอะไรเนี่ยงงหมดแล้ว
ก็งงเหมือนมึงเนี่ยแหละ
แม่ เครียดเลย
เดี๋ยวโดนสายขาด ไปแล้วกูไปตกบ้างแล้วไม่ได้แล้ว
เฮ้ยจ้วงกันในมือแหก
จ้วงกันในมือแหกไปเลย
อะไรวะไอ้กูตกได้ละกันดูดิดูดูดู
เฮ้ยมันตกได้แล้วมันตกได้แล้วมาดูแล้ว
ได้ปลาละ
โอ้ทะเลแสนงาม
งาม
เฮ้ยเบี่ยงเบ็ดไปเดินทีเฮ้ย เหยื่อกูไปไหนวะ
มองเห็นเรือใบ กูตกปลาฉลามได้
เป็นอะไรของมันวะน่ะตกแล้วได้วะ
twenty minutes later.
และตอนนี้นะครับก็กำลังเก็บของกลับบ้านกัน นี่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูปลาบนฝั่งกันนะครับว่าเราได้ปลาทั้งหมดกี่ตัวแล้วได้ปลาอะไรบ้างนะครับกับทริปวันนี้ตะลุยอินทรีร้อยโล ไปลุยดูกันครับผม อ่าแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการรวมของเราวันนี้ดีกว่าว่าจะได้อะไรบ้าง
เฮ้ยเอาไป
โอ้ครับ นี่โอ้โหเยอะเลยครับเยอะเลยมากครับพี่
นี่นี่
สุดยอด
สิบสอง
นี่นี่เอาไปอันนี้นี่
โอ้
เอาไปไป เดี๋ยวด้วย
ว่า
เรียบร้อย
มันช่างเยอะเหลือเกิน
นะครับผลประกอบการรวมวันนี้ทั้งกุเลาแล้วก็อินทรีเราทั้งหมดสิบเจ็ดตัวนะครับ
ครับ
ประเมินด้วยสายตา
อึ้งเลย
วันนี้ผมบอกได้เลย อินทรีร้อยโลแน่ๆมาแล้วเราก็ ลากันเพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามในช่อง LekHong Channel ด้วยครับ
Subscribe ด้วยครับ
นี่
กดแชร์ด้วย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่จบเว้ย
เอ้าทำไมอ่ะทำไมยังไม่จบวะ
ก็เรายังไม่ได้บอกเลย item นั้นคืออะไร
เออแล้วมันคืออะไรล่ะ
นี่เลยเหยื่อประเภท jigging สำหรับการใช้ตกปลาไงล่ะยี่ห้อมอลเล่ด้วยไม่ว่าจะไปตกปลาอะไรก็สามารถตกกลับมาได้ร้อยตัวแล้วก็ได้นี่แหละ item ของพระเจ้า
โอ้โห นี่สินะ item ของพระเจ้า
อ่ะโอเคจบละเอาโทรต่อเลย